บัติทั้งเช้าทั้งเย็น ก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันทุกคนนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เราได้มันคุ้ม ถามว่าคุ้มไหม ถ้าพูดถึงว่าที่ตัวพระอาจารย์มีความรักต่อพระพุทธเจ้า คุ้มไหมคุ้ม ทุกข์ยากลำบากก็ธรรมดา แต่ผลตอบรับในการประพฤติปฏิบัติ ถือว่าได้รับ ธรรมรสอันยอดเยี่ยม เป็นธรรมรสอันสูงสุดและสูงส่ง ซึ่งไม่มีขายที่ไหนเลย นอกจากบุญวาสนาบารมีที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญส่งเสริมให้เป็นไป เรียกว่าส่งเสริมเติมแต่งให้พวกเราเนี่ยมาพบกันเรียกว่า จะพรหมลิขิตก็ได้ จะธรรมะลิขิตก็ได้ หรือว่ามานะลิขิตก็ได้ลิขิตฟ้าเนี่ยจะสู้มานะตน มีมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน เมื่อเราได้มาบวชได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติ ดำเนิน ที่ไตร่ถามทุกคนก็เป็นที่พอใจ ฉะนั้น พอใจในทุกๆด้าน ในปีนี้ก็ มี ลูกหญิงเพิ่นมาจากนครสวรรค์ เพิ่นก็ได้มา อุปถัมภ์ประถาก เรื่องกับข้าวกับน้ำ สายหนึ่งอีกสายหนึ่งสายหนึ่งก็คือแม่นางประทู พ่อพรคนซื่อแม่นางคนซื่อหนุนเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง ลูกศิษย์ลูกหาทางอุดร และลูกๆที่ได้มาก็ถือว่าได้ ร่วมด้วยช่วยกันทุกๆอย่างการบุญการกุศลทุกๆประการ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ขอบุญนี้นะจนฝากหรือฝังไว้ในหัวใจของทุกคน ให้ได้มาเป็นที่พึ่งทางใจของตัวเอง อารมณ์ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันที่เกิดขึ้นก็ขอให้พวกเรารักษาไว้ เป็นยารักษาใจเป็นเพื่อนสองของใจ อันนี้คือเรือนใจโดยแท้ที่พึ่งทางใจโดยแท้ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนประสบผลสำเร็จในชีวิต ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ กุลบุตรและลูกหลานเจ้าที่การรุ่งศักดิ์พุทธสีโลตลอดถึงลูกชี วัดป่ามงคลธรรมที่เป็นแนวหน้ายี่สิบเอ็ดพระองค์ที่นี่ ที่อยู่รองรับท่านทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาที่มา ก็ขอบุญนี้จงถึงแก่ ท่านทั้งหลายตลอดถึงเพื่อนพ้องน้องพี่วงวานลูกหลาน กุลบุตรและกุลธิดาข้าทาสบริวารจิตทุกดวง ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันมา จงได้ประสบผลสำเร็จได้ว่าได้บุญได้กุศลได้การพ้นทุกข์พ้นยากพ้นจากความลำบาก ตลอดถึงลูกชี นี่ก็ขอให้มีพลานามัยอันสมบูรณ์ ไปประกอบสัมมาอาชีพเกิดความเฉลียวฉลาด ธุรกิจธุรการหน้าที่การงานคล่องตัว ซื้อง่ายขายคล่องอะไรก็ให้ว่องไว ด้วยความ เป็นธรรมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยเดชแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จงปกปักรักษาอำนวยชัยพุทธบริษัทสี่ สาธุชนคนดีทั้งหลายเจริญงอกงามทุกท่านกันทุกท่านทุกคน ทุกภพทุกภูมิก็ขอปิดคอร์ส พุทธรำลึกในปีที่สาม ณ บัดนี้สา
สาธุ